Hypercar รุ่นพิเศษที่สั่งทำเฉพาะจากลูกค้ารายใหญ่ของ Bugatti เท่านั้น พร้อมเปิดตัวแผนกใหม่ที่จะมาสานต่อ DNA ของ Bugatti EP นี้นะครับทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนมารู้จัก hyper car อีกหนึ่งรุ่นจาก Bugatti ซึ่งนานๆทีนะครับทางเราก็จะทำคลิปเกี่ยวกับรถยนต์สันดาปสักหนึ่งรุ่น ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเป็น Red Bull RB17 และ Mad Max หรือ McLaren P1 ขุมพลังโรตารี่ มารอบนี้นะครับแบรนด์ hyper car ชื่อดังอย่าง Bugatti ได้เผยถึงรถยนต์ที่มีการสั่งทำพิเศษสำหรับลูกค้ารายใหญ่ พร้อมเปิดตัวแผนกพัฒนารถยนต์แผนกใหม่นั่นก็คือแผนก Solitaire โดยแผนกนี้นะครับเป็นแผนกการปรับแต่ง Bugatti ให้มีความล้ำกว่าเดิม แต่ยังคง character และ DNA ของ Bugatti โดยแผนก Solitaire นะครับจะผลิตรถยนต์เพียง 2 คันต่อปี พร้อมนำเสนอ hyper car ที่สั่งทำพิเศษอย่างแท้จริงเพียงหนึ่งเดียวในโลก และยังคง DNA ของ Bugatti โดยรุ่นนี้นะครับได้มีการใช้ชื่อว่า Bugatti Brouillard หรือ Bugatti Brouillard สำหรับความพิเศษของ Bugatti Brouillard จะเริ่มตั้งแต่เรื่องของพื้นฐานโครงสร้างที่ใช้วัสดุอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ กับขุมพลัง V8 เครื่องยนต์ W16 พร้อมเทอร์โบชาร์เจอร์ 4 ตัว ที่สามารถรีดพละกำลังได้ถึง 1,600 แรงม้า และเครื่องยนต์สันดาปพละกำลังขนาดนี้นะครับ มีการออกแบบการระบายความร้อนเป็นอย่างดี เช่นเดียวกับ Bugatti Chiron สำหรับงานดีไซน์ของ Bugatti Brouillard นะครับ ก็ยังคงใช้แรงบันดาลใจจาก Bugatti รุ่นอื่นๆ แต่มีการปรับ character ให้เป็นแบบเฉพาะตัว ซึ่งกระจังหน้ายังคงเป็นทรงเกือกม้าที่เป็น DNA ของ Bugatti ดีไซน์ช่องลมด้านหน้าขนาดใหญ่ ชุดไฟหน้าและไฟ DRL แนวนอน 4 แถบ ที่มีการปรับดีไซน์มาจาก Bugatti Mistral ลิ้นกันชนและสเกิร์ตข้างทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ และการออกแบบเส้นสายตัวถังนะครับยังคง character รูปตัว C คล้ายกับ Bugatti รุ่นอื่นๆ ซึ่งการออกแบบเส้นสายตัวถังรูปตัว C นี้นะครับจะมีช่องรับอากาศขนาดใหญ่สำหรับช่วยระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์ V8 พร้อมติดตั้งท่อรับอากาศเหนือกระจกหลังคารถ เพื่อระบายอากาศให้กับเครื่องยนต์อีกหนึ่งช่องทาง ส่วนด้านท้ายนะครับก็จะมีดีไซน์ของ Ducktail Wing และ Diffuser ท้ายคาร์บอนขนาดใหญ่ พร้อมท่อไอเสียถึง 4 ท่อ ไฟท้ายโฮโลแกรมรูปตัว V แนวนอน ส่วนงานดีไซน์ภายในของ Bugatti Brouillard นะครับจะเป็นธีมของม้า ไม่ว่าจะเป็นส่วนของโครงร่าง รูปม้าที่ปรากฏอยู่ตามแผงประตูและเบาะที่นั่ง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน 3 ก้านท้ายตัดปักลายสกอต วัสดุบุนุ่มนะครับ ใช้ผ้าทอพิเศษจากปารีส ส่วนชิ้นส่วนประดับตกแต่งอื่นๆนะครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ สีเขียว คอนโซลกลางติดตั้งปุ่มควบคุมต่างๆ และหัวเกียร์ผลิตจากอลูมิเนียมเนื้อแข็ง ส่วนของหัวเกียร์นะครับ ก็มีงานคริสตัลลายหัวม้าด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนที่ทำจากอลูมิเนียมอื่นๆ ภายในห้องโดยสารนะครับ มีการขึ้นรูปอย่างแม่นยำ ส่วนหลังคานะครับก็จะเป็นหลังคากระจกที่คาดแกนกลางให้สัมพันธ์กับงานดีไซน์ภายนอก และ Bugatti Brouillard รุ่นนี้นะครับจะมีการเปิดตัว ในงาน Monterey Car Week ที่แคลิฟอร์เนีย ซึ่งก็น่าจะมีการเผยสเปคเพิ่มเติม เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed ว่ากับเรา NEOTECH_THAILAND.